มาพี่น้อง แดดมัน แรงขึ้นสักนิดหนึ่ง มาดูว่าชาร์เจอร์ PowMr นี่มัน boost ได้เยอะขนาดไหนเนี่ยช่วงนี้แดดดี ช่วงสี่โมง ดูดิ ประสิทธิภาพของมันพี่น้องแบตน้ำก้อนนี้ดิ แบตน้ำสิบสองโวลต์ เกือบสิบห้าแอมป์ เป็นสามร้อยเก้าสิบห้าวัตต์ mono cut cell half cell หนึ่งแผ่น คือเครื่องพวกนี้มัน เราไม่มีโอกาสเห็นอย่างนี้แหละ แผ่นเดียว สมมติแผ่นแผ่นนั้นมันเฉียงข้างหลังแผ่น ไว้แปดแอมป์มันก็จะได้แค่แปดแอมป์ไอ้ไอ้พวกเนี้ยเนี่ยลอตโต้ใช้พวกนี้มาก่อน ดีสุดก็คือตัวสีฟ้านี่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  ตัวนี้ว่าก็ว่าทนอยู่ของร้านเลย ร้านดีพร้อมโซลาร์เซลล์ณปัจจุบันก็ยังใช้ได้เด้ ถอดไปนู่น พวกนี้พวกนี้เราจะไม่เห็นเด้ ถ้าเราใช้ PowMr เราถึงจะเห็นเด้สิบกว่าแอมป์แบบนี้ ดูดิ นี่แอมแอมจริงนะ แอมจากแคม แต่พวกนี้มันไม่ใช่ของแพงเท่าไหร่เด้ มันค่อนข้างจะรวน แต่ก็ใช้ได้นะเริ่มต้นเรา ช่วงแดดสี่โมงนะปัจจุบัน เออแดดสี่ห้าโมงห้าโมงแล้ว บูดจริงพูดจริง อยากให้ใช้เลยแหละ สองพันสามหน้าปัจจุบันนะพี่น้องสองพันสาม แผ่นต้นไหนพาไปดูแผ่น ไม่ค่อยได้ทำคลิปแบบนี้เท่าไหร่ นี่แผ่นเดียวสายไฟเล็กๆด้วยเด้แต่ว่าแดด อ่ะแดดถือว่า ฟ้ามัวมัว นี่แดดนี้ mono half cell สามร้อย นี่เด้อ ไหนชัดบ่ สามร้อยเก้าสิบห้าวัตต์มันเขียนว่า สิบจุดสอง แอมป์ ออกจากแผงไปเท่าไหร่ดู เออออกจากแผงไปแค่ หกแอมป์เห็นไหมแต่ว่ามันมันไป boost ที่นู่น นี่หกเจ็ดแอมป์เออได้แค่นี้เอง สายไฟเส้นเล็กอีกเด้สายไฟเส้นเล็กๆนี่นี่ ตามจริงถ้าใช้ใหญ่ๆนี่โอ้ ใช้เบอร์สี่เบอร์หกนี่ มีผลนี่พี่น้องพี่หมอน ใช้เบอร์สี่เบอร์หกเด้ แต่ว่า พวกนั้นใช้เบอร์สี่นะ ก็ใช้สายพวกไอ้ พี วี ด้วยเด้อันนี้มันเป็นลอตโต้เริ่มออกมาอยู่นาที่แรกแล้วก็ไปซื้อ จากร้านไฟฟ้านะ สี่สองเส้นข้างใน เอามาใช้ก่อนไม่ แต่ก่อนไม่มีได้หาซื้อไม่ได้เด้ในมาดูกัน มันเขียนว่าสิบเก้าเห็นไหม สิบเก้าวะ ชัดปะ สิบเก้า สิบเก้าแอมป์ หาไม่ได้เด้นี่ได้เท่าไหร่ได้สิบห้า สิบสี่สิบห้าป้าตัว คุ้มคุ้มพี่น้อง ควักเงินอีกนิดหนึ่งเด้อซื้อเอาเลย พูดถึงว่าใครอยากใช้ใช้ชาร์เจอร์นี่ก็นี่ มันก็ทำงานของมันดีอยู่ แต่ว่าไม่รู้มันจะทนถึงไหนนะแต่ว่าข้างในมันก็บอร์ดมันก็ เยอะอยู่ ต่อไม่ถูกก็ ไม่ทำงานเด้สมมติเราใช้ระบบ เอ่อยี่สิบสี่เราไปต่ออนุกรมสามแผงร้อยห้าสิบโวลต์ไม่ได้เด้เราต้องต่อสองแผง ไม่เกินร้อยนะแต่ถ้าเราใช้สี่สิบแปดเออเราต่ออนุกรมสองแผงได้อนุกรมสามแผงได้ นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นระบบสิบสองเราก็ขนาน แผ่นเดียวนั่นแหละ ใช้แผ่นเดียวสี่สิบโวลต์นะ มันจะมีขั้นบันไดของมันเด้ ไม่ใช่ว่าเราจะทำได้หมดเด้ ไอ้สองพันแปดร้อยวัตต์นี่ก็คือระบบสี่สิบแปดนี่ นับแผงรวมๆกันนะ อนุกรมสามแผ่น แล้วมันก็ คูณออกมาให้มัน ได้หกสิบแอมป์ เดี๋ยวเวลาจะมาอธิบายเรื่องนี้เด้อ อ่ะกระแสยิงกระแสยิง ดู สิบห้าแอมป์เข้าแบตเตอรี่ ใช้ระบบสิบสอง แผ่นเดียวนะครับแผ่นเดียว มาจากแผงเท่าไหร่มาจากแผง มาจากแผงเจ็ดแอมป์ อ่า นี่แหละคือข้อดีของมัน ควักตังนิดหนึ่ง ปุ๊บ สิบห้า เอา ดันให้มันถึงสิบหกได้ไหม ไม่ถึงพี่น้อง <laughs> แบตเตอรี่ก็ ใช้ทั้งคืนตื่นเช้ามาก็เกือบหมด สิบเอ็ดโวลต์ นะครับ ออโต้ใช้สองตัวนะอินเวอร์เตอร์ ตัวหนึ่งเปิดพัดลมตัวหนึ่งเปิดไฟให้สระน้ำให้ปลา แค่นี้ครับ boost จริง boost จริงรีวิวให้เขา ของดีต้องบอกต่อพี่น้อง <laughs> ขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ